โบจะพาไปตะลุยช็อปของเจกินอาหารเจอร่อยเด็ดที่งาน เจปีนี้มีดีครบครันที่กูร์เม่มาร์เก็ตและกูร์เม่อีททุกสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง 4 ตุลาคมนี้เท่านั้น สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โบก็อยู่ที่กูร์เม่มาร์เก็ต ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะ วันนี้โบก็เลยจะมาช้อปปิ้งวัตถุดิบทำอาหารเจง่ายๆกินกันที่บ้านปะตามมาเลยค่ะ เทศกาลกินเจปีนี้กูร์เม่มาร์เก็ตเขาก็คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดี ทั้งสดสะอาดจากแบรนด์เด่น และ 5 ตลาดดังทั่วไทย มากกว่า 650 รายการ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การกินเจ เอามาให้เราเลือกช็อปไปทำเมนูเจจานโปรดที่บ้านกันไปเลย โซนนี้ถูกใจคนรักมะเขือเทศมากๆ มีให้เลือกทุกสายพันธุ์ มะเขือเทศสีเหลืองเนี่ยของโปรดของโบเลยนะ เอาสีแดงไปด้วยอย่างละกล่องเลย กินเจทั้งทีจะขาดบะหมี่ได้ยังไง บะหมี่มีให้เลือกเยอะมากหลายแบบ บะหมี่ charcoal ก็มีนะ นี่น่าลองมากเลย เดี๋ยวนี้อาหารเจเขาก็มีหลากหลายมากเลยนะ ไส้กรอกเจ ลูกชิ้นเจ แล้วนี่จ้า สเต็กไก่เจจ้า เอาผักกาดดองไปด้วย เอาไปต้มใส่มะระอร่อย เต้าหู้สดร้านนี้อร่อยมากและคอมเมนต์เลย ขนมปังโฮลวีตโลฟปาดคู่กับเนยถั่วมื้อเช้าแบบง่ายๆ ไอเทมที่ต้องมีติดบ้าน โซนผลไม้ก็อลังการไม่แพ้กันจ้า มีทั้งผลไม้ไทย ผลไม้นำเข้า เดินโซนนี้คือฟินแบบสุดๆไปเลย มาดูต่อกันที่โซน plant-based ค่ะ มีเนื้อจากพืชให้เลือกเยอะมากหลายแบบหลายสไตล์ และที่นี่ก็มีให้ลองชิมด้วยนะ อันนี้เป็นข้าวยำเกาหลีจากพืช ตัวนี้อร่อยเข้มข้น นี่ตัวนี้เลยนะ ชิมของข้าวเสร็จแล้วแวะกินไอศครีมเจสักหน่อย น่ากินจนอดใจไม่ไหว ก็เลยต้องจัดไปเลย1ถ้วย อันนี้ที่เห็นด้านบนนี้เป็นโมจินะ นุ่มหนึบฟินสุดๆ อร่อยติดใจอยากจะซื้อกลับบ้านเขาก็มีเหมือนกันนะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำอาหาร อาหารเจแบบพร้อมทานเขาก็มีนะ หรือว่าจะไปเลือกตักสลัดตรงสลัดบาร์ก็ได้ค่ะ ผักมีให้เลือกเยอะมาก แล้วคือแบบผักสดๆ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้แนะนำห้ามพลาดเลยนะ โซนซุปบาร์เขาก็มีซุปเจเหมือนกัน ซุปครีมเห็ดรวมข้าวบาเล่เจ เข้มข้นหอมมัน ส่วนอันนี้จะเป็นซุปครีมข้าวโพดแปะก๊วยเจ กลมกล่อมอร่อยสุดๆ ซื้อของเสร็จแล้วท้องก็ร้องพอดีเลย ไปหาอะไรกินกันต่อที่กูเม่อีทมาร์เก็ตฮอลล์เขาก็มีเมนูจากร้านดังย่านเยาวราชรวมกว่า 200 เมนูเลยนะ นี่เลยปาท่องโก๋คาเฟ่บางลำพู มาต่อที่ซาลาเปาหมูแดง plant-based โคคา แป้งนุ่มๆ ร้อนๆ อร่อยมาก หรือจะเป็นนายอ้วนเย็นตาโฟเสาชิงช้า รางวัลมิชลินสตาร์ก็มานะจ๊ะ เย็นตาโฟเครื่องแน่นๆ รสจัดจ้าน อิ่มจุกๆไปเลย ยังไม่หมดแค่นี้นะ กูร์เมต์ อีทเขาก็มีเมนูเจสไตล์สตรีทฟู้ดให้เลือกเยอะมากเหมือนกัน หรือถ้าเป็นสายหวานก็ต้องร้านนี้เลยเซ็งซิมอีของหวานน่ากินทั้งนั้นเลย หรือจะเป็นเต้าหู้ทอดสวัสดีแม่โอเล่ก็กรอบอร่อยสุดๆไปเลย วันนี้โมได้ของกลับบ้านมาเพียบไว้ทำเมนูเจอร่อยๆได้หลายวันเลย ใครสนใจก็ไปกันได้ที่งาน เจปีนี้มีดีครบครันที่กูร์เม่มาร์เก็ตและกูร์เม่อีททุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง 4 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะ